กระเทียม
คนกินอะกินไก่
โอ้เวียนหัวเลยโอ้ สวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับเราสองคนอีกแล้วนะคะ
สวัสดีค่ะ
ในช่องจ๋ามหอม
บัวแก้ว เชียงตุง
เชียงตุง วันนี้เราจะมาทำอาหารของกินกันนะคะ มีชื่อว่า
หม่าล่า
หมาล่าซิงกอนะคะหมาล่าซิงกอก็คือหมาล่าขาไก่นะคะ
หม่าล่าขาไก่นะ ไปดูวัตถุดิบกันนะคะว่าจะมีอะไรบ้าง
ไปกันค่ะ
เออมันได้ก็ยอมได้ก็
นี่ค่ะมัน
ตีกาดเปิ้นซ้ำขายเอ๊ะปั่นมาตั้งเหนือนี่ซ้ำเปิ้นหกโมง
มีขาไก่ด้วยนะคะเราจะตัด
เราจะ
แล้วแหละ
ตัดเล็บ
เราจะต้องตัดเล็บมันออกแล้วก็หั่นเป็นสองท่อนก่อนแบบนี้
นี่
นายล้างให้ทางนั้นน่ะ
กูหาออกมาอยู่
เต้าน้ำได้ สิบก้นเลย
ได้ไหมเนี่ย
ปั่นที่นี่เปิ้นตึกว่า
โอ้
มาไล่มาไล่ที่เสียงก็แก้เป็นไหน
มันไม่ได้โดนตรงกลางอ่ะ
ว่า มันเทียนน้องพานอ๋อเนี่ย
มันมีกระดูก
เดี๋ยวนะลูกไป
ไม่ตรงก็ได้
เอาเอาเอาไม่ไม่ตัวดีทางท่านนี่บ่ตั้งทนจำไม่บอกไม่ตัว
อะไรแกขึ้นใช้น้ำมันนั่นน่ะ ขามาเวียซื้อคาราบา
ไม่นะเขา
เขียนโคกกันเขาเนี่ยทำหอมเขียนโคกไม่นะอันตังตำคุมนะ
วต้านอันตุปีนั่นหัวจ้างแลมาถามฮันเลย อีปากกับตัวเอาเลย
ไม่นะ
ไม่บอก
ว่าอู้ก่อมก็ฮู้เกิดเออเมียไหนอีว่ะ กับตัวสมิเตเสเป็นอันนี้ใจอ่ำใจเอาไปกับมาตัวโลกเลี้ยง
โอ้ ได้แล้วกว่าจะได้
เอากาไก่กับซื้อผักกาดทางเฮงว่ะผักบุ้งทางเฮงว่ะ
แต่ตัวฟังวะ
ไม่เท่าเก็บเนาะพักน้อย เก็บผ้าของแทงว่ะ
เออเกี่ยวของมีข้าวของมีเนี่ย
เก้ทำก็เก้เออมา
กู กู
เดี๋ยวนี้ใครรู้เสือปิดออกแกเออนี่
เฮียนั่นละ
ก่อนนะ
มันครบ
คุบ
มันครบเอียงเออ สังกีแกเอาขาอ้วนนี่ใจเจ้าว่า
เจ๊เชียงเงี้ยกะ
อาลูตายเลย
พวกเก้เชียงเชียงนี่แต่นั่งนั่งไห้เอาอะ
มาพูดกันเลย
นี่ค่ะ
มาพูดตั้มไร
แล้ว
ทำเสร็จแล้วนะคะ
เก้
แล้วอันนี้คือ
เอาอันต่างงานกูนี่
นี่คืออะไร
มันใหญ่ละ
ยินดีหลายๆค่ะ
จะเป็นหม่าล่า
พริก พริกมาล่า
จะเอารสแบบนี้เลย
อันนี้มาไอ้
มันมี
ไอ้ไก่เยอะกะไอ้เนี่ย
มี
มีหลายรสอยู่นะ
มันใส่นี่
นี่คือรสอะไรวะ
รสเผ็ด
รสรสเผ็ดนะ
เอออย่างที่เย็บขึ้นงอนนั่นน่ะ
จึงว่า
ก็ประมาณนี้แล้วก็มีผัก
จะไหนเย็บขึ้นงอน
ยิบเตี่ยวไงบ่ะ
ด้วยนะคะ
ผักบุ้งแล้วก็ผักเนี่ยค่ะ
จะไหนเต็มใจกาเจ้าพี่พักกัน
เบอร์ไกลเออปากไม่ยมมันมาตูนตูนหลงหลงเล่าเล่า
แล้วนี่คือเส้นมาล่านะคะ
เส้นหม่าล่านะคะ
ไม่ยังมั่วเลย
มันจะเป็นแบบเส้นแก้วเนาะ
เออมันเป็นนี่นะ
เส้นแก้ว
เราต้องเอาไปแช่น้ำก่อน
แช่ไว้แล้วนี่ ตรงนี้
อ๋อ อันนี้คือแช่แล้ว
แช่แล้วนะคะนี่ อันนี้ อันนี้เส้นสีดำมันจะเป็นแบบนี้
อันนี้นะคะ
นี่เส้นแก้วเมื่อกี้ที่เราโชว์ แล้วก็เส้นสีขาว แล้วก็เส้นสีดำอันนี้มันจะใหญ่นิดนึงเนาะ
ใช่
น่าจะแบบกรุบๆหน่อยมั้ง
เออผมว่าก็ก็เอามาไหนเนี่ย
เพราะอันนี้ยังแข็งอยู่เลย
แข็งเพราะมันเส้นใหญ่ไง
อ๋อมีทางเนี้ยรู้ว่าเอาอยู่ กูเกลียดเหมือนลองมันไม่ใส่เนาะ
แล้วแช่ไว้ประมาณกี่ชั่วโมง
แช่ไว้แบบว่าได้แล้วมั้ง อันนี้สิบห้า
ห้านาทีสิบนาที
ต่อหางเป็ดมือปั่นก็ลอยน้ำ
สิบห้านาทีแล้วมั้งเมื่อกี้เอามาแล้วก็แช่ไว้เลย
อืม
แล้วนี่ขาไก่เราก็เอามาลวกน้ำร้อนนะคะเนี่ยเพื่อให้มันแบบว่ากลิ่นไม่มีกลิ่นเนาะ เพื่อให้แบบว่ามันไม่มีกลิ่นนะคะเนี่ย
เพื่อให้มันสุก
ใช่
เอาลงไปต้มซุปอ่ะหมักมันนี่
แล้วนี่ก็กระเทียมนะคะเนี่ยกำลังแก่อยู่ค่ะ
มาจุบปลาไอ้รอท้อง
แล้วนี่ป้านะคะป้าแก่กระเทียมอยู่นะคะเนี่ย
อืม อืม
นี่ค่ะเราก็เลือกผักแล้วนะคะเนี่ยเราก็เอามาล้างนะคะเนี่ย ให้โพยอะโพมา นี่ค่ะเราก็ล้างผักเสร็จแล้วนะคะจะเอาไปไว้ข้างในค่ะ
พอที่ว่าว่า
นี่ค่ะเราก็ผัดเครื่องปรุงนะคะเครื่องปรุงหม่าล่านะคะ
อืม แต่ตาบาดไปได้เลย เป็นการเดินเดินเลย
เออเป็นพาใช้กับกล้วยอะไรก็ก็
โอ้ไฟมันแรงมาก
เป็นสิ
แล้วก็ใส่พริกอีกนะคะเนี่ย
คือตับมันว่าวะ
อันนี้เราทำสีไม่ให้ปอด
ใส่พริก
อากาศมีหลายเขียน
เราละ
แล้วก็กระเทียม
คอยกินอ่ะกินตายอย่าทรมานถึงนั่นถึงนะ ทรมาน เออต้องมีที่ไหนเพื่อนพูดว่า เขาตัดเขา เขาตัดตัว ถ้าเดี๋ยวนี้ปลาผลนี่เนี่ย
กลิ่นหอมมากเลยค่ะ
เนาะ ไข่
โอ้ เราก็เอาขาไก่ใส่ลงไปนะคะเนี่ย
โอ้มีปลานำโมโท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 แล้วไปแล้ว
เออ ขาไก่จะได้กินไก่อีก นั่นคนมาเฮ้ยนี่ กลุ่มนี้แค่
ลงไปแล้วนะคะเนี่ย
เออสิไปตาเฮือนกันนี่สิไปตากันนี่
ร้อนมาก
เออตั้งน้ำน้ำ เออสิเจ้าสาวอ่ะนั่นละอ่านั่นนั่นนั่น สิเจ้าสาว นั่นนั่นคือเป็นเลี้ยพักหลายก็สังลูกก้อยเนี่ย
เรียบร้อย
อืม อยู่ว่าใครงานนั่นนั่น
อ้า
เออเออ
ไก่ตัวตัวไม่ต้องน้องตัวไง ไก่จ้องน้องตัวไง
เจ้าโคเขาตัดที่วันที่วันเป็นเด็กกันเป็น
โอ้น่ากินมากเลยค่ะเนี่ย
ได้ละได้ละ ตัวถึงเนี่ยเออ เออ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 
แล้วก็ใส่ตรงนี้
เออเออ เดี๋ยวมันมันเปลี่ยนมาเนี่ย มานะ มันมันเป็นตลอด
ตรงนี้ว่างว่างเจ้าก็
แล้ว ก็เอามาใส่ตรงน้ำตรงนี้นะคะ
แล้วน้ำมัน
ก็ให้เขาตักโคฟันผมจังก็จำหูเนี่ย เอออันนี้ก็ที่เสียยากเสียยากนะ
เรื่อง
อันอันเขาทำมักนี่ถุงปันกันได้เอาไป
เออมันมันมัน
นี่ค่ะหน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ
ก็ว่าที่ตัวไอ้กระเดียสับ
น่ากินมากเลย
เอาลงมาโล
นี่ค่ะ
เสร็จแล้ว
เรา เสร็จแล้วเราสองคนก็แยกมากินที่สวนนะคะ เพราะว่าอากาศมันร้อนก็เลยแบบว่ามากินที่สวนมันจะได้เย็นสบายเนาะ
ใช่ บรรยากาศก็ดีวิวก็ดีนะคะทุกคน
ใช่ คนที่บ้านก็จะกินที่ครัวนะคะ เราก็อยากมากินที่ตรงนี้
อย่าพูดมากเลย เรามากินกันเถอะ
กินไม่ได้ต้องต้องแบบว่าเอาอะไรใส่ไปก่อน
ใช
น่ี่ เราต้องเอาผักใส่ก่อน
ผักเส้นผักบุ้ง
ผักบุ้ง แล้วอันนี้ก็เห็ดเข็มนะคะเนี่ย
ยาวไปป่ะ
ยาวยาวไปนิดนึงอะ เห็ดเข็มนะคะ แล้วก็อันนี้คือ คือผักกาดนะคะเนี่ย ผักกาด แล้วก็จะ ทำแบบนี้ แล้วก็ใส่กันนะคะโอ้โห มันฝรั่ง โพเทโต้นะคะเนี่ย เราก็ใส่ไปแล้วก็
คือ
ใส่
ทำไมตัดชิ้นใหญ่มาก
เอ่อ ก็แบบว่าจะได้แบบอร่อยๆไง นี่คือเส้นเส้นเส้นสีขาวนะคะ เส้นมาล่า
เส้นมาล่า
แล้วก็ อันนี้คือ เห็ดหูนะคะ สีดำๆนะคะ ใส่เข้าไป ใส่หมดเลย
จกจก
อันนี้ ยกใส่ไหม เส้นสีดำ เส้นสีดำนะคะ นี่เส้นกลมๆ เส้นแก้ว หมดเลยเหรอ
อืม
พอก่อนไหม
นี่แหละใส่หมดนี่เลย พอแค่นั้นจ้ะ
อ่ะให้มันลงไปก่อน แล้วเราก็พักไว้ก่อน เพราะว่ามันยังแบบว่ายังกินไม่ได้เนาะ เพิ่งใส่เอง แล้วก็รอแป๊บหนึ่งนะคะยังกินไม่ได้
ทุกคนรอนานมาก
รอนานมากเลยเนี่ยโอ้หิวก็หิวท้องก็ร้องเลย
จะไม่ได้กิน ถ่านมันยังไม่ติดแล้วทุกคน
ถ่านก็ยังไม่ติดมันก็ไม่แรงเลย
เป่าช่วยกันเป่า
โอ้เวียนหัวเลยโอ้ เอาสู้สู้สู้
ไม่ช่วยเรื่องสู้ๆ
เอาเป่าเลยเป่าเลย แรงๆเป่าแรงๆ เป่าแรงๆ หน่อยเลย เก่งนะ วันนี้จะได้กินไหมเนี่ย
ได้ไหม โอ้ยังไม่ได้ยังไม่ได้
วันนี้เราจะได้กินไหมเนี่ย
เป่าเข้าไปเดี๋ยวก็ได้กินเองละ เป่าอะเป่ายังไงอะ
ผมเมาอ่ะ เป่าเป่าแบบว่าสุภาพสุภาพ
เป่ายังไงให้สุภาพอะ
แบบนี้ไง
แล้วชาตินี้จะได้กิน <laughs> ลมลมมันยังไม่ถึงเลย
โอ้เวียนหัวมาก
โอ้โอ้โอ้เฮ้ยเอานี่ใส่แก้วไว้
เมื่อกี้เอาออกเลย
ไฟไหม้ยังเหรอ
เดี๋ยวเหม็นกันเออ เยี่ยมเยี่ยมเก่งมากเพื่อนเก่งมากเลย มันแรงแล้วแรงแล้ว
ยังไม่ได้
ชแบบติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก โอ้พอแล้ว ได้แล้ว
ได้แค่นิดนึงไง แป๊บอีกแป๊บอีกแป๊บ
แป๊บเหรอแป๊บรอก็ได้
โอ้
โอ้โอ้เยี่ยมเยี่ยม เยี่ยมเอาอีกเอาอีก ทำอีกดิ
เพื่อนเพื่อนก็เป่าบ้างสิ
เยี่ยนหัว
โอ้เราไม่เวียนนะ เราไม่เวียนหัวเลยทานสบิ แป๊บแป๊บเอาใส่ถ่าน
ใส่อีกเหรอ
เฮ้ยนี่นี่
ได้แล้วมั้ง
โอเคเป่าเป่า เป่าให้แรงกว่านี้สิมีแรงไหม
โอ้ กลิ่นมันหอมมากเลยเนี่ย ได้แล้ว มันน่าจะได้แล้วนะ เปิดแล้วนะ แทนแทนแทนว้าว น่ากิน โอ้น่ากินมาก
หอม
ตอนนี้ก็ถึงเวลากินแล้วนะคะ ลุย ขาไก่นะคะนี่โหใหญ่มาก ชอบมากเลยที่แบบตกตัวเนี่ย
ร้อน
เป่าวันนี้
เอาอยู่
อือหือ รสชาติดีมาก เยี่ยม ยอด แซ่บอีหลี
อยากกินน้ำข้นๆ
โอ้ อร่อยมาก แซ่บ
ร้อน ทุกคนแซ่บมากนะคะ
แซ่บ
ทำกินง่ายๆค่ะหม่าล่าก็จะมีเป็นสำเร็จรูปมาให้นะคะ เราก็ทำกินง่ายๆ
ใช่
ถ้าใครอยากจะกิน โอ้อร่อย อร่อยแล้วก็แซ่บ
ทำกินง่ายๆเนาะ
ใช่
พอมีสำเร็จรูป
แล้วคลิปหน้าเราจะมาทำอะไรกันกินอีก แล้วก็อย่าลืมติดตามกันด้วยนะคะ สำหรับวันนี้เราสองคนก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์
แช่
กด ซับสไครบ์ กันด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย